ส่งกำลังใจนิ้งกุลสตรีอัปเดตอาการล่าสุดอยู่โรงพยาบาลมากกว่าบ้าน เป็นอดีตนางเอกดังในยุค เก้าสิบ ที่เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ สำหรับนิ้งกุลสตรีหลังจากที่ตรวจเจอการป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่อง นิ้งเริ่มป่วยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดนิ้งกุลสตรีได้ออกมาอัปเดตอีกครั้ง พร้อมระบุแคปชั่นว่า เตรียมตัวทำบอลลูนขยายทางเดินอาหาร รอบที่เท่าไหร่ยังตื่นเต้นอยู่ดี ตอนนี้แข็งแรงขึ้นมาก พยายามทำน้ำหนักกราบขอบคุณ อาจารย์หมอทุกๆท่านที่รักษาทุกโรคของนิ้งนะคะ สำหรับนิ้งกุลสตรีสิริพงษ์ปีดา เกิดในครอบครัวไทยเชื้อสายจีน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น คณะนิเทศศาสตร์การโฆษณา และมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง ผลงานการแสดงครั้งแรกจากการถ่ายโฆษณานมเปรี้ยว ถ่ายทำที่นาริตะประเทศญี่ปุ่น ทางทีมงานของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนิ้งกุลสตรีด้วยค่ะ